อยู่แบบนี้ เราก็โกยแบบนี้เลย นี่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  โกยแบบนี้ ขวากอย่างนี้เลยจ้ะ กวาด นี่ กวาดอย่างนี้เลยจ้ะ เออนี่ เป็นจุกเลย นี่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  นี่ นี่ เอาไปให้ไก่กินจ้ะนี่ เพราะยังไงมันก็ต้องตายอยู่ในนี้อยู่แล้ว นี่ เพราะว่ามันจะได้ไม่เน่าอยู่ในนี้ในห้อง นี่ อึ๊บดูดิ ดูดิเต็มเลย นี่ก็ กวาดเลยนี่ นี่กวาดเลย อึ๊บ นี่ กวาดเลยจ้ะ กวาดเลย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  กวาดเอาเท่าที่ได้เลยจ้ะนี่ นี่ เยอะเกินนี่ นี่จ้า นี่ นี่ดูดิ เพียบเลยจ้ะนี่ นี่ นี่ เพียบเลย นี่ออกกลับมากวาดอีกครั้งหนึ่ง นี่ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมา ต้องเอาน้ำมาล้าง นี่เยอะมาก นี่หน้าบ้านนะอีกนะ โอ้ยน้ำขัง นี่ดู ดูความเยอะแค่ไหนดู นี่ นี่ เยอะมากเลย นี่เดี๋ยวจะไปไก่ สมัยนี้กินไม่ได้แล้วจ้ะกินไม่สนิทใจแล้วจ้ะ เคยคั่วกินนะ เคยเอาคั่วใส่น้ำปลา ใส่รสดีกิน ตอนนี้กินไม่ได้แล้วจ้ะกินไม่สนิทใจ สมัยเด็กชอบกินมากเลยนี่ นี่คั่วทั้งเปลือกเลย ตอนนี้กินไม่ได้แล้วก็เอาไปให้ไก่ให้นกให้ตอนเช้าจ้ะ นี่ นี่ จานใหญ่ๆเลยจ้า หน้าบ้านก็ มีอึ่งมีคางคกมีอะไรมากินเพียบเลยจ้ะนี่ นี่เพียบเลย เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันถ้าถ้ามันพึ่งอันนี้มันไปได้มันก็ไปลงดิน มันก็ผสมพันธุ์แล้วมันก็ลงดินกว่าก็ไข่ต่อปีหน้า ปีหน้าปีโน้นก็ขึ้นมาอีก แต่อันเนี้ยเขาเปียกแล้วเขาแบบเนี้ยเปียกน้ำแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ไปไหนแล้วจ้ะเขาก็ตายนี่พรุ่งนี้เช้าก็เหม็น แล้วก็ถ้าเราไม่ทำความสะอาดตอนนี้ ความมันของตัว ตัวเนี่ยแมงเม่าอ่ะแล้วมดก็ก็ขึ้นเต็มเลยจ้ะพรุ่งนี้ เราต้องกวาดต้องเก็บก่อนจ้ะ เพียบเลย ยังบินอยู่นะจ๊ะนั่น ยังบินยังอะไรอยู่เลยนะ นี่ ยังบินยังมาเรื่อยๆจ้ะนี่ ฝนตกไปหนึ่งสองไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆจ้ะ วันนี้ฝนตกหนักเลยจ้า ฝนตกหนักนี่ จุดนี่ นะนี่ อุ๊บ นี่ นี่น้ำขัง นี่ เพียบเลย พรุ่งนี้ก็ไปโปรยให้ไก่ได้จ้าพรุ่งนี้ เพียบเลยนี่ พรุ่งนี้ก็เอาไปเป็นอาหารไก่ ได้อีกหนึ่งมื้อ เป็นโปรตีนชั้นเลิศเลยจ้ะ เป็นโปรตีน ให้ไก่ นี่ ตอนนี้ ปีกเขาเปียกน้ำแล้วเขาก็ไปไหนไม่ได้ นี่เขาไปไหนไม่ได้เขาก็ต้องตายอยู่ดี โอ้ฟ้ายังร้องอยู่เลยจ้ะ ฟ้ายังร้องคืนคืนอยู่เลยเนาะ ก็ยังบิน เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกรอบนึงจ้ะ เพียบเลย